สวัสดีนะครับผมสวัสดีทุกคนเลยนะครับบ่าวเบียร์ธาตุพนมครับ ตอนนี้ นะครับพี่ๆช่างก็ตื่นแต่เช้าเลยนะครับ วันนี้บ้านใหม่พร้อมหมอกนะครับ พร้อมหมอกนะฮะ เจ้าของบ้านก็
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ตื่นเต้นตื่นแต่เช้าเลยวันนี้
ตื่นเช้า
นะครับ
เราเอาน้ำไป
เอาน้ำไปทำบุญมาเนาะ
ช่วย ทำบุญกับลุง
ใช่ใช่ นี่นะฮะเดี๋ยวไปดูว่าช่างวันนี้ เขากำลังเตรียมจะบ้านลงโอ้ลงแบบนี้เลยเหรอพี่ นี่นะครับ บรรยากาศเช้าเช้า อืม อืม พี่นัทลุงลุงลุง ครับ อ๋อ
ข้าวดี ขับรถดีดี
อืม
เอาให้บาเบีย
สวัสดีครับป้า
ไม่รู้ข้างไหนข้างบนข้างล่าง
ฮะ
ครับ ขอบคุณครับ
ปกปักรักษา
เดินทางปลอดภัยนะครับ
ป้าลุงขับรถดีๆ
ครับครับ
ครับ
ครับ
สวยป่ะป้างามป่ะแต่ว่าให้สวย
ครับ
สวยป่ะงามป่ะ
นี้ขบวนก็กำลังจะเดินทาง
บ๊ายบาย
นะครับ
บ๊ายบาย บ๊ายบายพี่สวัสดีครับบ๊ายบายครับ
สวัสดีครับ อ้าว
หนูบอกพี่นาด้วยนะ
อืม
ทำไมไม่รีบ
อืม อะไรเนี่ยลุงเอาอะไรให้เนี่ย อ่ะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าลุงพลเอาอะไรให้บ่าวเบียร์ นะฮะอ่ะเอาไว้ดูเป็นคลิปดีกว่า นะครับ อ่า ลุงก็แวะเอา ยังไม่รู้ไม่รู้เอาไว้ลุ้นด้วยกัน ตัวนี้เราให้ดูบ้านก่อน บรรยากาศเช้าๆ
สนใจไอ้เนี่ยไอ้เครื่องปั่นไฟไอ้เนี่ย ลุงก็สั่งลุงสั่งอะไรว่าลืมแล้วลืม
อือหือ อันนี้ก็กำลังจะติดตั้งนะครับวันนี้
บึ้มทีเดียวเลยหมอห่วย
อือหือ
ปล่อยจะถึงโทรศัพท์แล้วแผนนึง
ใหญ่อยู่นะครับ
ไปไปบางพระเนาะตาตาไปว่าตาไปแล้ว ตามาแล้ว
สูงนะฮะ
แผนนั่น ฮัลโหลวังเลย ถึงย่างเดียวก็ฟังเสียง
เราก็ลืมเนาะ ก็วิ่งตามค่อยค่อยก็มัวแต่หาเครื่องปั่นไฟให้เจ้า
อืมบรรยากาศได้พี่เนาะ มันจะสูงกว่านี้นะครับทุกคนจะสูงกว่านี้ ดูจากบันไดละหลายขั้น น่าจะสูงกว่านี้ นะฮะ
แกขับรถเองแกไปไหนแกไปเอง
อืมมีสไปเดอร์แมนด้วยพี่
ใช่
นี่
ขวาเจ้าหนูต้องโดนไอ้ประเทศ
ใช่อ๋อ
สไปเดอร์แมนใช่ไหม มีใหญ่มีใหญ่ เป็นไงพี่นัทสวยไหมบ้าน
สวย
เหรอ ชอบไหม
ลุงเดี๋ยวลุงมา
เหรอ
เติมบ้านให้
ลุงก็แวะดูก็แหละเมื่อกี้นี่นะ
แวะดู นี่ไงถามลุงว่าสวยไม่สวยเดี๋ยวมาเพราะว่าอันนี้แบบ
อืม แกบอกว่าให้แต่งบ้านให้สวยนะ
แต่งบ้านให้สวยนะ
อ่า
ในในในร้านเรานะนี่
นะฮะ
แต่งบ้านให้สวยนะ
อ่า
แล้วบอกที่ร้านนะ
ครับ โอ้ สาว อืม สาว หมอกนะ
ขาคนละขาไอ้แก้ว คือ
อ๋อ
คือไปส่งบ้านอยู่วะ ขาเจ้าออก ไปส่งบ้านเชียงใหม่ไหนเจ้า ไปส่งนี่นะเดี๋ยวไปส่ง กับผมเนี้ย ที่ที่รถ เอามึงสั่งมึงก็ไปแก้ว ฮะไอ้ตี ไม่ติดบ่แม่นไม่ติดส่ง
อือหือ
ส่งบ้านอยู่นั่นแม่ลิ้นน่ะนี่ดิ ห้องมาเป็น
โอเคครับผม นะฮะ
หมองลงไหนล่ะ
ก็เป็นบรรยากาศเดี๋ยวก็จะเก็บคลิปให้ทุกคนได้รับชมกันเรื่อยๆนะครับนะฮะก็ยังไงก็อย่าลืม เป็นกำลังใจให้กับพี่นัทพี่เพชรด้วยนะครับ แล้วก็พี่ๆยูทูบเบอร์ทุกคนนะครับ ที่กำลังมาช่วยน้ำท่วมในวันนี้ด้วยนะครับนะฮะก็ขอบคุณ ทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับบ่าวเบียร์นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับบ่าวเบียร์ด้วยนะครับผมนะฮะสวัสดีครับฝากช่องหน่อยเร็ว
ฝากช่องนะคะนักราชแบรนด์ Official นะคะ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
ครับโอ้บายบ๊ายบายบ๊ายบาย